กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardZ ครับ คิชฉีเสริมต่างชาติ 3 รายรวดนะครับรอดวลกับ บีจี ปทุมนะครับสโมสร football Kitchee SC ยอดทีมแห่งฮ่องกงพรีเมียร์ลีกครับที่ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย football ชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ afc champions league 2022 โซนตะวันออกนะครับจะพบกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดในวันที่ 19 สิงหาคม 2565 ที่สนามไซตามะประเทศญี่ปุ่นครับก่อนหน้านี้ครับสโมสร football แห่งนี้ปล่อยผู้เล่นออกจากทีมไปแล้วถึง 8 รายทำให้จำเป็นต้องเดินหน้าปรับทัพกันใหม่เพื่อให้ทันต่อการแข่งขันในรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชีย โดยล่าสุดครับเดินหน้าคว้าผู้เล่นต่างชาติสู่ทีมอีก 3 รายครับเพื่อเพิ่มคุณภาพของทีมให้แข็งแกร่งสำหรับนักเตะ 3 รายที่ Kitchee SC นะครับเสริมทัพเข้ามาใหม่ประกอบไปด้วยจอร์แดนบราวน์แข้งริมเส้นกราบซ้ายวัย 29 ปีชาวอังกฤษครับที่เคยค้าแข้งในลีกฮ่องกงมาตั้งแต่ปี 2013 กับสโมสรฮ่องกง FC และรีซอร์สแคปิตอลมิคาเอล เซวิโรครับกองกลางวัย 29 ปีชาวบราซิลที่ค้าแข้งในลีกฮ่องกงตั้งแต่ปี 2019 กับสโมสรเหยินหลวงสโมสรแฮปปี้วัลเล่สโมสรอีเทิร์นและเอดูอาโดเปเรสกองหลังชาวบราซิลวัย 33 ปีครับที่เคยผ่านการลงเล่นในลีกฮ่องกงตั้งแต่ปี 2014 กับสโมสรเปกาซัสสโมสรไทโปและอีสเทิร์นนะครับโดยผลงานในศึก football AFC Champions League 2022 ของ Kitchee SC นะครับในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาชนะเชียงรายยูไนเต็ดครับจากประเทศไทยไป 1-0 และ 3-2 ครับเสมอกับวิสเซลโกเบจากญี่ปุ่นไป 2-2 ครับแล้วก็แพ้วิสเซลโกเบไป 1-2 ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุดครับอยู่อันดับที่ 3 ของโซนตะวันออกสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1 Like 1 Share ของท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ